เจใช้สกินแคร์อะไรอยู่ช่วงนี้ทำไมหน้าใสดีต้องลอง Verite Fulfill Age Rewind เก็บผลการรีวิวมาให้แล้ว ไปดูกันเลยว่าผลการใช้งานเป็นยังไงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ สติยังไม่เข้าร่างเลยค่ะนี่เช้ามากนะจ๊ะทุกคน วันนี้ที่จะมาทำคลิปเช้าๆเพราะเจ๊จะพามาดู skincare routine ช่วงนี้ว่าเจ๊ใช้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าในไลฟ์ที่เจ๊ไลฟ์เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วอะมีคนมาทักเจ๊บอกเฮ้ยเจ๊ใช้อะไรทำไมหน้าแบบหน้ามันใสผิดปกติ มันดูแบบผ่องผิดปกติมากๆนะในไลฟ์นั้นจริงๆเจ๊ก็ spoil ไปแล้วแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เจ๊กำลังเก็บผลการใช้งานของสกินแคร์แบรนด์หนึ่งอยู่เดี๋ยวครบกำหนดแล้วหรือแบบมากกว่านี้สักหน่อยนะเดี๋ยวเจ๊จะมารีวิวให้ดูนะอันนี้ก็ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด วันแล้วทุกคนเจ๊ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะ ตัวสกินแคร์ที่เจ๊ใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ Verite นะคะเวอร์นี้แบรนด์นี้มีอยู่สามตัวด้วยกันคือเป็นตัวเซรั่มนะตัวนี้เซรั่มเป็นตัวครีมบำรุงผิว แล้วก็เจลมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้นะคะมีอยู่สามตัว ซึ่งตัวแรกที่เจ๊ใช้ก็คือเซรั่มในทุกๆวันหลังจากที่ทำความสะอาดผิวแล้วนะคะทุกคนมันหมดแล้วอะ ต้องมีคนสงสัยแน่เลยว่าทำไมเจ๊ใช้มากี่วันวะทำไมหมดเดี๋ยวเจ๊เล่าให้ฟังแล้วกันนะ ตัว Verite เซตเนี้ยมีสกินแคร์สามอย่างด้วยกันนะทุกคน ซึ่งทั้ง สาม อย่างเนี่ยเป็นในกลุ่มที่ช่วยเติมเต็มริ้วรอยแห่งวัยทั้งหมดเลยนะ ตัวแรกก็จะเป็นเซรั่มที่ชื่อ Verite Fulfill Age Rewind Serum นะคะ ตัวที่ สอง ชื่อ Age Rewind Gel Moisturizer แล้วก็ Age Rewind Intensive Moisturizer นะคะทุกคน สกินแคร์ของ Verite ในกลุ่ม Fulfill Age Rewind เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Trio Lifting นะจ๊ะทุกคน ตัว Trio Lifting เนี่ยทางแบรนด์เขาอธิบายมาว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยยกกระชับแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยจากส่วนผสม สาม อย่างด้วยกันนะทุกคน ตัวแรกก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลเด้อช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่น แล้วก็ความกระชับของผิว เพราะว่ามันคือคอลลาเจนอะนะคะทุกคน ตัวที่ สอง คือเบต้ากลูแคนทุกคน เป็นตัวส่วนผสมที่ได้รับการยอมรับจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วก็ อี ยู เลยนะว่าใช้ในการรักษาการไหม้ของผิวจากแสงแดดได้ด้วย ส่วนตัวสุดท้ายก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะ ตัวนี้ก็คือคุ้นๆกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นทำให้ผิวฟู มีความกลับมาสมดุลแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะทุกคน step การใช้ของเจ๊เจ๊ก็ใช้เซรั่มก่อนที่พาคุยเนี่ยเพราะว่ารอตัวเซรั่มมันซึมสู่ผิวนะ ตอนนี้ซึมเรียบร้อยแล้วทุกคน คือตัวนี้ซึมเร็วมากเลยนะ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ นี่คือเนื้อเซรั่มของ Verite ตอนแรกที่ปั๊มลงมาเลยเนี่ยเจ๊คิดว่ามันเป็นเจลหรือเปล่านะ แต่ไม่ใช่ พอสักพักเนี่ยมันแตกตัวหรือแตกตัวกลายเป็นน้ำมันก็จะไหลแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็พอเกลี่ยปุ๊บมันก็จะหายฟืบไปเลยแบบนี้ ข้อดีของเซรั่มแบบนี้นะ ก็คือลงง่ายนะคะ เพราะว่ามีความแบบยังเกาะผิวอยู่ อาจจะเจ๊ลงให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันหมดแล้ว สามสิบ มิลลิลิตร นี้อีเจใช้หมดภายใน สิบหก หรือ สิบเจ็ด วันเองนะคะ ที่ใช้หมดเร็วนะคะ เพราะว่าเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วเนี่ยเจ๊ทำคลิปโหวตจัดอันดับแป้ง สิบเจ็ด อันดับที่มันเกิดมาจากผลโหวตของทุกคนในเพจนี่แหละ แล้วการทำคลิปนั้นของเจ๊เจ๊ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันแบบมีความแตกต่างกันยังไงดีหรือไม่ดียังไงใช่ป่ะจะมานั่งพูดเฉยๆมันก็น่าจะไม่เห็นผลอะไรเท่าไหร่เจ๊ก็เลยปาดแป้งทั้ง สิบเจ็ด แบรนด์อะสวอตบนหน้าครึ่งเดียวอะข้างเนี่ยสิบเจ็ด ครั้งอะทุกคนก็คือปาดแป้งสวอตแป้งปุ๊บล้างหน้าแล้วก็ลงเซรั่มของ Verite ตัวนี้แล้วก็ลงตัว Intense Moisturizer ตามกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะเจ๊ใช้เซรั่มกับครีมอ่ะสิบเจ็ดหนนะทุกคนแล้วครีมอ่ะครีมคือแบบหายไปเกือบหมดกระปุกอ่ะดูดิคือหายไปลึกมากแล้วก็เซรั่มนั้นไม่ต้องพูดถึงตอนที่เจ๊ใช้ตอนตอนนั้นนะคะมันหายไปประมาณนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็พอเจ๊ใช้ต่อมาอีกนะตอนนี้วันนี้วันที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วใช่ปะคือเนี่ยอยู่ก้นขวดเนี่ยอยู่แค่เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แต่ว่าพูดเลยว่าหลังจากที่เจ๊ใช้ตัวเซรั่มกับครีมในวันนั้นน่ะมันทำให้เจ๊ยิ่งรู้สึกแบบโอ้โหมันเจ๋งว่ะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเจ๊รบกวนผิวด้วยการแบบล้างหน้าเช็ดล้างอะไรเงี้ยสิบเจ็ดครั้งขนาดนั้นน่ะตอนนี้สิวต้องมาแล้วนะผิวต้องมีปัญหาแล้วข้างเนี้ยมันจะต้องมีการแตกเป็นขุยเพราะว่าเจ๊ผิว sensitive มากใช่ไหมแล้วก็ผิวแห้งการที่ถูกชะล้างความชุ่มชื่นไปถึงสิบเจ็ดหนน่ะมันจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของผิวอะแต่ว่าเจ๊คิดอยู่แล้วแหละว่าน่าจะมีปัญหาก็เลยใช้สองตัวนี้ล้างหน้าซับหน้าให้แห้งลงเซรั่มลงครีมตัวนี้ของ Verite แล้วก็รอให้มันซึมแล้วก็ปาดแป้งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเจ๊ทำคลิปนั้นตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงตีหนึ่งนะคะเพราะว่ามันต้องมีระยะให้ Skincare มันซึมลงสู่ผิวก่อนแล้วค่อยลงแป้งนะคะทุกคนคือถ้าไม่ทำแบบนั้นอะผิวแหกแน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ๊ก็จะได้ทดสอบประสิทธิภาพของ Verite ด้วยว่าประสิทธิภาพเขาเป็นยังไงเพราะว่าคำเคลมหลักของเขาอะก็คือช่วยคืนความสมดุลให้ผิวคืนความชุ่มชื้นให้ผิวลดเลือนริ้วรอยซึ่งเฮ้ยดีว่ะดีจนเจ๊บอกน้องเมย์เมย์ไดซ่าบล็อกอะบอกน้องเมย์วันที่เมย์มาหาเจ๊ว่าเฮ้ยเมย์มันดีจริงว่ะเพราะว่าเจ๊ปาดแป้งบนหน้าสิบเจ็ดครั้งหน้าไม่แหกนะคะเมย์ก็เลยแบบเฮ้ยเจ๊ส่งรูปให้ดูหน่อยนั่นแหละก็เป็นการป้ายยาพอไปเจอกันในไลฟ์ทุกคนก็ยังบอกว่าเจ๊ทำในมาหน้าแบบดีมากทั้งๆที่ตอนนั้นนะก็คือเจ๊ปาดแป้งสิบเจ็ดครั้งทุกคนเจ๊ก็แบบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่อ่ะหลังจากที่ลงตัวเซรั่มตัวนี้เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าเซรั่มเนี่ยเขาเคลมในเรื่องอะไรบ้างนอกจากส่วนผสมทั้งสามอย่างทั้งคอลลาเจนเบต้ากลูแคนแล้วก็โซเดียมไฮยาลูโรเนตแต่ในส่วนของเซรั่มเนี่ยจะมีส่วนผสมที่เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือโคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ก็คือทำให้โครงสร้างของเซลล์มันแข็งแรงขึ้นนะทุกคนก็คือพูดได้ว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติที่มันช่วยทำให้ผิวมันดูเปล่งปลั่งเรียบเนียนแล้วก็ช่วยในเรื่องของการยกกระชับด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซรั่มซึมง่ายซึ่งตอนนี้ก็คือซึมไปถึงไหนแล้วนะคะ <laughs> เจ๊ต้องลงตัวต่อไปเลยนะจ๊ะตัวต่อไปนะคะเจ๊จะลงในตอนกลางวันเพราะเนื้อเป็นเจลนะคะก็คือตัวนี้ชื่อของนางก็คือ Verite Fulfill Age Revive Gel Moisturizer นะจ๊ะทุกคน แต่อันเนี้ยบรรจุมาเยอะสุด ห้าสิบ กรัมนะ ตัวเจลตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเจลที่เจ๊ใช้ในช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อเจลนั่นแหละ เนื้อเจลมันมีความสบายผิวกว่าในช่วงกลางวันที่บางทีอาจจะต้องออกไปกลางแดดนะจ๊ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะสำหรับเจ๊ก็คือ ถ้าวันไหนที่เจ๊อยู่ในบ้านทำงานแบบต้องใช้หน้าต้องมีการแต่งหน้าหรือว่าใช้ผิวเยอะๆ เจ๊ก็จะใช้ครีม เพราะว่าอยากให้มีสารบำรุงเยอะๆ แต่เนื้อเจลเนี่ยก็คือใช้ในวันสบายๆหรือวันที่ออกไปข้างนอกที่ต้องตากแดด เพราะว่าเจ๊อยากให้ผิวอ่ะมันไม่หนักจนเกินไปนะคะเนี่ยเนื้อเจลมันก็จะแบบเนี่ยหายไปเลยนะคะ ตัวเจลก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีความแบบเย็นผิวด้วยซึมไวด้วยนะคะ ลักษณะที่เจ๊ชอบที่สุดของ Verite ตัวนี้คือเย็นผิวนะคะทุกคน ตัว Age Revive Gel Moisturizer ตัวนี้เนี่ยในข้อมูลของเขาเนี่ยมีส่วนผสมพิเศษที่เรียกว่า Brightening Duo เด้อตัวเนี้ยจะอุดมไปด้วย Ethyl Ascorbic Acid วิตามินซีบริสุทธิ์ความเข้มข้นสูงเด้อทุกคน ตัวเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันช่วยการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อไทโรซิเนสที่เป็นเอนไซม์ที่ใช้ในการผลิตเมลานินของผิวนะทุกคน ตัวนี้ก็เลยช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสแล้วก็พวกจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆของผิวได้นะจ๊ะ อันนี้เจ๊ก็จะใช้กลางวันนะคะ ตัวเจลเนี่ยถ้าคือถ้าเกิดว่าใครผิวมันอะใช้ตัวนี้โอเคมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่แบบบางเบาแล้วก็ไม่หนักหน้าแล้วก็ซึมไวด้วยนะคะ คนผิวมันอะก็ต้องการการบำรุงแหละทุกคน แต่ว่าเจ๊แนะนำว่าเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาทานะคะ หลังออกแดดเริ่มคือดีมาก มันจะเย็นชื่นใจมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมช่วยลดการอักเสบจากการไหม้ของผิวจากแสงแดดใช่ปะแต่ความเย็นอะช่วยในเรื่องความรู้สึก feeling ที่แบบเย็นแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะจ๊ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางคืนหรือช่วงที่เจ๊ต้องการความบำรุงที่แบบสุดๆไปเลย รู้สึกว่าผิวมันมีความแห้งแล้วอย่างเงี้ย อย่างช่วงที่หลังจากปาดแป้ง สิบเจ็ด ครั้งวันนั้นน่ะ เจ๊ก็จะใช้ตัวนี้ คือใช้ตัวนี้มาอาทิตย์กว่าๆประมาณ สิบ วันได้อะทุกคน ใช้แบบจริงจังมากนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเจ๊รู้สึกว่าสำหรับผิวแห้งให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็แบบคงความชุ่มชื้นในผิวได้นานมากๆเลยนะคะสำหรับตัว อ่า Verite Fulfill Age Revive Intensive Moisturizer ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นครีม แต่มันเป็นครีมที่ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบความเหนอะนะ เพราะว่าเป็นครีมที่มีความบางเบามากทุกคนเห็นปะซึบ เนี่ยครีมบำรุงตัวนี้ก็จะเป็นครีมสูตรที่เข้มข้นเป็นพิเศษ และที่สำคัญเลยก็คือเหมาะกับคนผิวแห้ง แพ้ง่ายแล้วก็บอบบางกับเจ๊แบบสุดๆไปเลย เพราะว่ามันช่วยปรับความสมดุลความชุ่มชื้นของน้ำหล่อเลี้ยงใต้ผิวด้วยนะคะทุกคน จะมีส่วนผสมที่เพิ่มเข้าอีกตัวหนึ่งก็คือ Eperlata Cylindrica ทุกคนตัวเนี้ยช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแบบต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะทำให้ผิวมันมีน้ำหล่อเลี้ยงที่ยาวนานขึ้น ผิวก็เลยจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ฟูยาวนานมากกว่าปกตินะคะ อันนี้คือเลิศมากปริมาณการใช้ของเจ๊นะทุกคนอย่าด่านะ แต่เจ๊ใช้อย่างนี้จริงๆ จุ่ม <laughs> ใช้เยอะขนาดนี้จริงๆ เพราะว่าเจ๊ใช้ไปถึงคอเลยนะจ๊ะ คอเป็นอะไรที่ก็เหี่ยวเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็เอาคืนกลับมายากพอๆกับหน้าเลยเด้อ ฉะนั้นเวลาทาครีมอ่ะเจ๊จะทาถึงคอเลยจ้ะ ทาถึงตรงเนี้ย เพราะว่าเวลาที่คนอื่นมองหน้าเราใช่ป่ะ หรือเรามองหน้าใครมันก็จะเห็นส่วนที่ชัดๆอยู่สองจุดด้วยกัน คือจุดนี้ จุดหน้า แล้วก็คือจุดนี้ ถ้าอันนี้เหี่ยวก็เห็นนะ วิธีการทาของเจ๊ก็จะทาแบบนี้ก็คือเอาครีมลงฝ่ามือเงี้ยกระจายก่อน แล้วก็ warm เนื้อครีมใช่ป่ะ แล้วก็ปะ ขั้นตอนนี้เจ๊บอกเลยนะว่าอย่าทำแรงเด้อ เนี่ยเจ๊ใช้แบบปลายนิ้วในการเกลี่ย ไม่ไม่แนะนำให้แบบ อย่า ผิวมันจะได้รับการรบกวนมากเกินไปนะทุกคน ส่วนใต้ตา เจ๊แนะนำให้ทำอย่างนี้ อันนี้มันจะเป็นการแบบ tap แล้วก็ทำให้ใต้ตาที่มันเป็นผิวที่โคตรบอบบางอ่ะ มันทำให้มันได้รับการบำรุง แล้วก็แบบกระตุ้นการดูดซึมของครีมของเซรั่มอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้รบกวนผิวมากมายนักนะคะ นี่คือขั้นตอนการบำรุงผิวของเจ๊นะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอแต่งหน้าแป๊บนึงเราจะพาไปดูผลการรีวิวกันจ้ะ กลับมาแล้วจ้ะ อ่ะ หลังจากที่ลงสกินแคร์และเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูผิวหน้าก่อนที่จะเริ่มการเก็บผลการรีวิวตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ ไป ผิวหน้าเจ๊น่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยบอกว่าเฮ้ยผิวหน้าเจ๊กลับมาเป็นแบบนี้อีกได้ไง เพราะว่าเดือนก่อนก็ยังเห็นใสๆอยู่เลย คือต้องบอกก่อนว่าผิวหน้าเจ๊ก็เหมือนทุกคนอ่ะมันมีความสวิงขึ้นลงนะจ๊ะทุกคน แล้วเจ๊เดินทางด้วย อย่างตอนช่วงเดือนมกราเนี่ยเจ๊ไปเชียงใหม่ใช่ป่ะ ถ่ายรูปก็แบบตากแดดยาวนานเพื่อให้ได้รูปที่สวยอย่างเงี้ย พอเดือนกุมภาเนี่ยเจ๊ไปบ้านคุณลิกคุณลิกะนะคะเชียงราย เชียงรายก็แดดไม่เบาเลยเด้อ เพราะว่าเจ๊ทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกวันเลยที่ไปเชียงราย แล้วก็ตากแดดจัดนานมากๆนะคะ เพราะกลับมาจากทริปเชียงรายผิวก็เป็นอย่างที่เห็นเลยก็คือมีความหมองคล้ำมีความแห้งกร้านนะ คือผิวมันถูกทำร้ายจากแสงแดดนานๆ ตอนที่เจ๊ไปอ่ะก็คือมัวแต่สนุกอะไรเงี้ยเราก็ลืมทาครีมกันแดดระหว่างวัน มันก็เลยไม่มีการปกป้องของผิวเนอะกลับมาเนี่ยผิวมันก็เลยแย่อย่างที่เห็นนะคะทุกคน สภาพผิวก็เลยจะมีความหมองคล้ำค่อนข้างสูง แล้วก็อันนี้จะเพิ่มเข้ามาก็คือแห้งกร้านขาดน้ำนะ เพราะว่าเจเข้าใจว่าเป็นเพราะตากแดดนานอะความร้อนมันระอุอยู่ใต้ผิวทำให้พวกคอลลาเจนอิลาสตินอะมันเสื่อมไปมันเสียไปอย่างเงี้ยทำให้ผิวมันดูกร้านกว่าปกติแล้วก็มีริ้วรอยหนักขึ้น นอกจากนั้นก็คือผิวมันก็ดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เพราะมันขาดน้ำนั่นเองนะคะนี่คือสภาพผิวก่อนเริ่มใช้ของเจ๊หลังกลับมาจากทริปเชียงราย หลังจากที่ใช้ตัว Verite Age Rewind สักประมาณสามวันเนี่ยก็ผิวมันก็จะดูดีขึ้นอะอย่างแรกเลยก็คือมันไม่มีความร้อนใต้ผิวละรู้สึกว่าผิวดูมีน้ำดูมีความชุ่มมากขึ้นนะจ๊ะแต่ว่าเรื่องสีผิวเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะคะหลังจากใช้ครบหนึ่งอาทิตย์โอ้ผิวหน้ามันก็จะมีความแบบเอออันนี้ดีขึ้นจริงๆอย่างแรกเลยก็คือนอกจากผิวมันจะดูมีความฉ่ำน้ำแล้วก็ไม่มีความร้อนใต้ผิวแล้วเนี่ยเจ๊รู้สึกว่าแต่งหน้าติดดีขึ้นกว่าตอนกลับมาจากเชียงรายแรกๆนะคะอาจจะเป็นเพราะหลังจากที่ผิวมีความชุ่มชื้นสูงๆมันก็เลยกลับมาสมดุลเวลาแต่งหน้ามันก็เลยจะดีขึ้นแล้วผิวหน้าโดยรวมมันก็จะดูแบบไม่แห้งกร้านเหมือนครั้งแรกเหมือนวันแรกที่เริ่มใช้ใช่ป่ะพอใช้ครบสิบสี่วันทุกคนใช้ครบสิบสี่วันนะเจ๊รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันดีมากจริงๆเพราะว่าผิวหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเยอะมากและใจเจ๊ให้ตัว Verite ไปตั้งแต่ตอนที่ปาดแป้ง สิบเจ็ด ครั้งแล้วแบบไม่ทำให้ผิวหน้าของเจ๊มันแหกนะคะเพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่ายุ่งกับผิวหน้าเยอะขนาดนั้นนี่ในครั้งเดียวหนึ่งวันเยอะขนาดนั้นเนี่ยผิวแบบเจ๊ก็คือแห้งเป็นขุยเป็นสิวอุดตันอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้คือผิวหน้าเจ๊ยังปกติดีทุกอย่างบอกเลยว่าคือชอบมากจากใจของเจ๊เลยแล้วก็ค่อนข้างมีความแบบโล่งใจที่ตัว Verite เซตเนี้ยสามารถปกป้องผิวเจ๊จากการทำรีวิวแป้งครั้งนั้นได้นะคะอันนี้คือวัดดวงเลยนะเพราะตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดปาดแป้งแล้วใช้ตัว Verite ทั้งเซตเนี้ยช่วยอะแล้วถ้าเกิดว่ามันช่วยไม่ได้ก็คือหน้าพังพังไปเลยแล้วแล้วก็เว้นการแต่งหน้าการทำคลิปไปเลยอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะว่าต้องไปกดสิวแน่นอนนะคะแต่นี่ก็คือรอดปลอดภัยไม่มีสิวอุดตันแล้วก็ไม่มีความแห้งมาก้ำกายนะคะคือเลิศมากจริงๆบอกได้แค่นี้นะผลการใช้งานทั้งหมดของเจ๊พูดเลยว่าชอบชื่นชมแล้วก็ทำได้เกินความคาดหมายมากๆเลยทุกคนดี ผิวแห้งแต่งหน้าติดยากขาดความสมดุลผิวขาดน้ำต้องลองแพ้ง่ายต้องลอง ดี อ่ะแล้วนี่ก็คือผลการใช้งานของเจทั้งหมดนะคะสำหรับตัวสกินแคร์ของ Verite ในไลน์ของ Fulfill Age Rewind นะคะในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะซึ่งบอกเลยว่าเจเป็นผู้ที่มีปัญหาริ้วรอยอย่างชัดเจนเลยนะคะเห็นจากผลรีวิวแล้วก็น่าจะตัดสินใจแล้วก็ให้คำตอบกับหลายๆคนได้แล้วที่กำลังมองหาในส่วนของสกินแคร์เกี่ยวกับริ้วรอยแห่งวัยนะจ๊ะทุกคนคะถ้าเกิดว่าใครอยากลองตัว Verite Fulfill Age Rewind ทั้งเซรั่มเจลมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ Intense Moisturizer ก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะจ๊ะทุกคนหรือช่องทางออนไลน์ข้างล่างนี้แต่คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังดูข้อมูลของตัว Verite ตัวนี้หรือกำลังมองหาสกินแคร์ดีๆสักตัวอ่ะวันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube กด Follow แล้วเห็นโพสต์ก่อนในแฟนเพจจะได้เจอกันอีกจ้าไปแล้วสวัสดีจ้าบาย